มันเละไปหมดเลยอ่ะพี่ทุกอย่างมันพังหมดเลยครับ ความเสียหายมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ นับเป็นตัวเลขอ่ะเรายังไม่ได้นับยังไม่อยากเห็นตัวเลข ครั้งแรกที่ผมลง ไอ จี ไปก็คือน้ำท่วมถึงประมาณหน้าแข้งอ่าแล้วอีกวันหนึ่งน้ำมันก็ลดลงไป เราก็เลยเข้าไปทำความสะอาดร้านทั้งหมดนะครับเตรียมตัวที่จะแบบอาจจะเปิดเราก็ได้ยินข่าวมาว่าเออมันไม่น่าท่วมอะไรเงี้ยแล้วพอเราทำความสะอาดร้านเสร็จปุ๊บ คืนนั้น น้ำขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ร้านไม่ได้อีกเลยความเสียหายมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ย้ายอะไรออกมาเลยทุกอย่างมันพังหมดเลยครับมันเกินชั้นหนึ่งขึ้นไปอีกอ่ะก็คือพวกฝ้าไฟ คือ ทุกอย่างมันเละหมดเลยครับตอนนี้
มีอะไรใช้ได้บ้าง
ไม่มี
ก็คือพังไปหมดซื้อใหม่หมดอย่างเดียว
ใช่ ใช่นั่นคิดว่าทุกอย่างน่าจะต้องซื้อใหม่หมดเอาจริงๆนะ ยังไม่ยังไม่ได้คำนวณเพราะว่าเราไม่อยากคำนวณมันออกมาเป็นตัวเลขแบบ exactly อ่ะเพราะว่ามันก็จะยิ่งแบบ มันจะเห็นแบบเป็นตัวตัวตัวไงตอนนี้เราก็เลยเหมารวมว่าเออทั้งหมดมันพังแหละแต่แค่
มันหลายหลาก
นับเป็นตัวเลขอ่ะเรายังไม่ได้นับผมเองอ่ะยังไม่อยากยังไม่อยากเห็นตัวเลขจริงๆสักเท่าไหร่กำลังเร่งฟื้นฟูนะครับผมอาจจะเปิดร้านแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมน่าจะยังจริงๆอยากเปิดก่อนปีใหม่ แต่ แต่มันก็คงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แหละมันอาจจะมีแค่ขนมไข่ที่ที่เราขายได้ก่อนแต่เดี๋ยวผมจะกลับไปดูกลางเดือนนี้ว่า เมืองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆอยู่ที่นู่นเยอะครับก็ถ่ายรูปเมืองมาให้ดูแบบมันเละไปหมดเลยอ่ะพี่เรายังอยากทำอยู่ครับอยากให้คนไปหาดใหญ่ได้ไปเคนภูปังที่หาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย